อยากดูต้วยอยาดูด้วยอยากทำบ้างเลยหนังหนังขาวดำนี่เป็นไงน่าดูไหมฮะทำไมอ่ะเพราะว่าไม่เป็นสีขล้วคาวหนึ่งด้วยอร่อยไหมครับพี่ครับมันมีเรือเด็กวันดีบ้านอยู่ที่พิิประชานภาพยนต์ค่ะเยๆ <ส>ที่นคนปรปฐมอยู่ใช่ไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวเร<ด> <พอ S 2> าจะไปดูอะไรบ้างเราจะไปดูไม่เราวไปไปดูที่ มื่อกี้เราไปตรงนี้ไงวัดทำไมถึงคิดว่ากินเราไวตรงนั้นอ่ะเอาก็ขี้พึ่งขนขี้พึ่งค่ะไม่ใช่มันวัดนะนี่ไงเราไปที่นี้ตรงนั้นคืออะไรนนีีี่่เปทอ๋อถ้าคืออะไรล่ะตรงนนั้ก็คือบ้านของของพระของพระด้วยกินไม่ปลี่ยนอินอินเป็นลิงหรือเปล่าครัททำไมกินต้องปีนต้นไม้ครับอิน ไม่ปีนหนังหนังขาวดำนี่เป็นไงน่าดูไหมฮะทำไมอ่ะเพราะว่าไม่มีสีทไมอ่ะเพราะว่าไม่ไมีดูหนังเขาเรียกว่าหนังถ้าม,มองครับหนังถ้ำม,มองค่ะ ินดูหนังท้ำมองเหรอครับพอมแล้วยังคะพอมแล้วคะ่ะนั่งดูดีๆมั้งตรงนี้้องเข้าไปตรงรูนี่ลองดูสิจะตังตไหม นี่ต้องปั่นดูเองนะคะโอ๋ยแล้วมันก็จะขยับเองไอ้ย่าดูด้วยจัวอยากดูด้วยภาพตอนที่เราหยุดมันก็ภาพก็จะหยุดตอนที่เราฟังมัจะไปอยากทำบ้างแล้วเดี๋ยวรอก่อนคิวๆไว้ต่อสู้กันน้องอยากดูว่าทำไงรู้ไหมดูดูใช่ไหมขึ้นไปเลยไม่กินต้องขึ้นไปแล้วก็ต้องปั่นด้วยนะเอาหมุน ใช่แล้วก็ดูหมุนเลยหมุนนะนั่นนี้เองเอาอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้หมา,มาดูเสร็จแล้ว <laughs> อร่อยไหมครับพี่ครับอร่อยไหมครับเพื่อนอร่อยไหมครับอร่อยค่ะพี่พี่ประทานหนังเนี่ยอะไรดีที่สุดเลยคะก็คือก็คืออะไรก็คืออะไรก็คือคืออะไรก็คือเด็กฉันเด็กไอติมอะไรอ่ะไอติมอะไรนะไอติมเบเก้ ทำไมคิดว่าวันนี้น mm ่าจะอร่อยที่สุดล่ะวันชาโกเลตกินชาโกเลตใช่ไหมโอเคเรื่องีนนอฟารด้วยนะตัวแรกเลยคือน้องดีตานะครับาาไปเจอน้องดีตาเลยส่วนตัวนี้ชื่อมามองนะครับก็เป็นงานมุีเจ็ดสีเจ็ดอาชีพเลยแล้วก็สุดท้าทุ่อนองดูดูนะครับตันหมุนี ไอ้วาไวอาไว้วานี่ชื่ออะไรนะมา,นมามองมามองมากมงมาอากินเข้ามาด้วยว้าวสู๊ิ เาไหมเห็นเงาไหมลูกกรต่ายมาแล้วอันนี้ก็กระ่าอุ๊ยนั้นมันเป็นจอจอมไม่ใช่บนนั่นเออนนี้บนนี้จอมนี้

ได้ไงครับเพราะว่ามันหมุนเร็วมากเลยใช่ไหมคะพนวานมามพิชภัณฑภาพยนตร์กันนะคะสนุกมากเลยค่ะเด็กว่าดีบายบายเด็กว่าดีบายบายฮินาไปแล้วนะ